นายอำเภอทองผาภูมิชวนชมแสงแรกและแสงสุดท้ายพระอาทิตย์บนยอดเขาสันนอกวัวกับความท้าทายของนักผจญภัยที่ต้องไปสักครั้งก่อนหมดโปร 11 กุมภาพันธ์นี้ วันที่ 12 มกราคม 2567 นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า น้ำพุร้อนหินดาด ตลาดอีตอง โบอ่องเจดี ราชินีปูไทย เพลินใจแควน้อย เกินร้อยภูผา งามสุดตา เขื่อนวชิราลงกรณ์ นี่คือคำขวัญประจำอำเภอทองผาภูมิของเราอาณาเขตทางทิศเหนือของอำเภอทองผาภูมิ ติดต่อกับอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี และอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอไทรโยค และทิศตะวันตกติดต่อกับภาคตะนาวศรี ประเทศเมียนมา อำเภอทองผาภูมิเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีมีพื้นที่ 3,655.171 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,284,481.875 ไร่ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย เช่น ถ้ำน้ำตกภูเขาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และอุทยานแห่งชาติเขาแหลม รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์และบ้านอีต่องตำบลปีล็อก เมืองชายแดนตั้งอยู่กลางหุบเขา ที่เต็มไปด้วยสายหมอกอากาศเย็นสบายทั้งปี โดยไม่ต้องพึ่งพาแอร์ นักท่องเที่ยวสามารถหนีความวุ่นวายในเมือง มาหาความสงบเพื่อพักผ่อนได้ตลอดทั้งปีเป็นต้น สำหรับแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั่วประเทศและเป็นที่นิยมของนักผจญภัย สายอนุรักษ์ชื่นชมความงามทางธรรมชาติและพิสูจน์กำลังของตนเองคือ เขาสันหนอกวัว ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม จุดที่มีความท้าทายของทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของนักท่องเที่ยวทุกคน ซึ่งเขาสันหนอกวัวเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีที่ระดับ 1,767 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางมีระยะทางเดินผจญภัย 9 กิโลเมตรกับ 6 ชั่วโมงที่ต้องเดิน นักท่องเที่ยวที่มาควรออกกำลังกายก่อนสักระยะหนึ่งเพื่อให้ร่างกายได้เตรียมความพร้อม โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาจะต้องใช้พละกำลังในการเดินเท้า นอกจากนี้จะต้องเตรียมเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายไม่อับชื้น รองเท้าต้องเซฟข้อเท้าด้วย อาหารน้ำดื่มเกลือแร่ต้องจัดเตรียมมาให้เพียงพอตลอดทริปการท่องเที่ยว กับ 2 วัน 1 คืน ประสบการณ์จากการเดินป่าเพื่อศึกษาเส้นทางธรรมชาติระยะไกลเขาสันหนอกวัวนั้น ทุกคนจะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ และสัตว์ป่า ถึงแม้จะไม่ได้เห็นตัวแต่ได้ยินเสียงชะนีร้องอยู่ในป่าลึกนกและแมลงหลากหลายชนิด อีกทั้งจะได้เพื่อนร่วมเดินทางใหม่ๆ เนื่องจากระหว่างที่เดินทาง เราจะคอยช่วยกันแบกของ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พูดคุยกันศึกษาและทำความรู้จักกันมากขึ้น รวมทั้งจะได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นสบาย ยามเช้าจะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้น ยามเย็นก็จะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ส่องแสงอย่างสวยงาม และนอกจากนี้จะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของผืนป่าและยอดเขาที่เป็นธรรมชาติ รวมทั้งมองเห็นทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่ทอดยาวมาจากอำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี อันเป็นเสน่ห์ของดินแดนภาคตะวันตกของจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิกล่าวว่า ที่ผ่านมาตนได้มีโอกาสได้ขึ้นไปผจญภัยบนยอดเขาสันดอกวัวมาแล้ว สำหรับแรงบันดาลใจคือการที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ และตั้งใจว่าจะต้องเดินทางไปในสถานที่สำคัญๆที่เป็นไฮไลท์ของอำเภอทองผาภูมิให้ครบทุกที่เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้ชาวจังหวัดกาญจนบุรี และคนไทยทั้งประเทศให้รู้จักอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งเป็นอัญมณีฝั่งตะวันตกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในฐานะนายอำเภอทองผาภูมิ จึงขอฝากให้คนหนุ่มสาวที่ทำแต่งานไม่มีเวลาพักผ่อนหรือนักท่องเที่ยว ควรหาเวลามาพักผ่อน มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ มาหาความสุขให้กับชีวิต แล้วคุณจะรู้ว่ามาเที่ยวทองผาภูมิ1คืน อายุยืน1ปี สุดท้ายนี้ขอฝากให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้มาท่องเที่ยวเนินเขาสันดอกวัวอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ช่วยกันรักษาความสะอาดอย่าทิ้งเศษกระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วกล่องโฟม หรืออื่นๆระหว่างทางและจุดบริเวณที่กางเต็นท์เนื่องจากจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าสำหรับขยะและอุปกรณ์ต่างๆที่ท่านนำขึ้นมาก็ขอให้นำกลับลงมาด้วยเพื่อช่วยกันรักษาระบบนิเวศให้คงอยู่กับลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรีและประชาชนตลอดไป